หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำของหวานที่ทั้ง
ได้ อร่อย ประหยัด
เย็น
และชื่นใจ
ที่เรียกว่า ไอติมหลอด
หนูเด็กหญิงณัฐยาสุทธิตตยาพรเลขที่ สิบแปด ค่ะ โอ้หนูเด็กหญิงธนิยาชูขันเลขที่ ยี่สิบ ค่ะ
หนูเด็กหญิงมุสนิสาชูใหม่เลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
หนูเด็กหญิงรัตนาภรณ์เนยจันเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
หนูเด็กหญิงวนิสาชุมจันทร์เลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
แต่ลูกคุณแม่กับผมใครเห็นก็บอกว่าคู่บุญผมดูดวงมา
และหนูเด็กหญิงสุพิศราพงษ์นฤเดชเลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ
ใจก็อยากให้เธอเข้าใจ
อุปกรณ์ที่ใช้
น้ำอัดลม และน้ำเปล่าใสๆเหมือนน้ำใสไงคะ โอ้ถุงยางไอ้ถุงยางค่ะ
กระติกใส่น้ำแข็ง
และเกลือค่ะ
อันดับแรกค่ะ ต้องเตรียมถังน้ำแข็งค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำพอประมาณค่ะ แล้วก็คนค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ
แบบนี้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะเอาน้ำหวานหรือน้ำที่เราต้องการจะใช้ใส่ในถุงค่ะ ถุงแกงค่ะ และหนูก็จะนำมามัดหนังยางค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะเอาน้ำที่ใส่ไว้ในถุงใส่เข้าไปในกระติกน้ำแข็งค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการเขย่า
เมื่อผ่านไปสิบนาที
จะแข็งแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะแข็งแล้วค่ะ
สำเร็จแล้วค่ะ เย้